จริงหรือเปล่าวะ <laughs>
ไหนอยู่ตรงไหนเนี่ยยังไงไปไหนเราไปไหน
นี่ นี่ไงมันจะมีให้เลือก
ไหนปลายมาตรงไหน <laughs> สวัสดีครับอยู่กับเกม Roblox นะฮะ วันนี้ก็อยู่กับคุณปายคุณปายเขาจะพาไปไหนฮะ นี่คือ Roblox Player นะฮะแบบ hardcore สุดๆคือไม่มีใครเล่นเก่งเท่าคนนี้อีกแล้วฮะนี่ก็พามาเล่นเกมผีทุกคน ไหนอันไหนเธอจะพาเราเล่นไหน
ที่ไหนเอาไหนเดียวเอาอันไหนดีอันนี้ป่ะสาม player เนี่ยนะ
อ่าอ่าก็ได้ก็ได้
เอา
เฮ้ย เรา เอาไปไม่ได้
มันไม่ให้ออก
เพลงทำไมมันเล้าหรือจังวะทำไมเพลงมันเล้าหรือจังวะ
มันได้สุดแล้ว
เอาว่ะ chapter 2
เราเสียงลงสุดเลย
เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย
อุ้ย
อ๋อที่นี่ที่ไหนครับ อ๋อเกม Flashlight และ jump scare ฮะมีไฟแบบโป๊ะปะโบ๊ะบะแล้วก็ scare ฉะนั้น ก็ควรแบบ ทำใจดีๆไว้นะครับ จะอยู่กับตัวนี้ฮะ
ต้องยืนไปทางไหน
Roblox Player นะฮะไทยแลนด์นะฮะยิ้ม้
โอ
ยิ้มแก้มฉีกเลย เอาชิต
เข้าไป
เอาครับไฟฉายนะฮะก็มีการถมไฟฉายไว้นะแบบขอบขอบก็แบบทำให้มันแบบมืดมนนะไม่เป็นไฟฉายที่ดูไม่สมจริงเลยอะ
ดี ไป
ไหนไปไหน
อุ้ย
ไปไหน
นี่คืออะไรฝั่งออต้องไปฝั่งโน้นนะ
อ๋อฝั่งนู้นแล้วเพื่อนอีกคนเราหายไปไหนอะ โอ้เสียงเท้าเอาว่ะเสียงเท้า
ไม่รู้แต่เข้ามาคนเดียว
อื้อหือ เอาว่ะ คุณเป็นใครงั้นเหรอ คุณเป็นใครเฮ้ยเอาว่ะมาถึงก็เปิดด้วยเสียง jump scare เพื่อน
โอ้
โอ้ shit สวัสดีครับ
เอ้ยอย่าเพิ่ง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 ไป
ทำไมอะ
มีอะไรไหมข้างหน้ามีผีเยอะ
เฮ้ย
ไม่เราต้องวิ่งเราต้องวิ่งต้องวิ่งเดี๋ยวให้มันไปก่อนเพราะว่า
ข้างหน้ามีผีคอยาวทุกคนชะโงกหัวไปแล้วทางขวาไปตามสิเราไม่รู้จะไปทางไหน
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เฮ้ย
กลับมานี่
มันมาอีกแล้วทุกคน หา
อ่า
หากุญแจ
กุญแจอยู่ข้างขวา
หากุญแจเพื่อขึ้นไป
กุญแจอยู่ข้างขวากุญแจอยู่ข้างขวา
หากุญแจบันไปบันไดด้านบน
มันจะเดินกลับมา
ไหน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 เอาครับคุณไปแล้วพาผมไปแล้ว
เดี๋ยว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 
เฮ้ยมันมาแล้วไปมาแล้วไป ไปมาแล้วอ้า
เดี๋ยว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 เอ้ย
เฮ้ย ไฟฉายไม่ได้ไม่ไฟไม่สว่างไฟฉายไม่สว่าง ไฟฉายไม่สว่าง
กด F กด F F เออเออ
F ไม่สว่างจริงๆเนี่ย
มันไม่สว่างอยู่แล้วเราก็ไม่สว่างเหมือนกัน
ทำไงวะ อ๋ออ๋อนี่ไง สว่างแล้วโอ้ชิตทุกคนแม่งโคตรน่ากลัวเลย อันนี้อะไรเนี่ย
เออเหมือนกัน แต่รู้สึกว่า
โอ้ เป็นรูปผีคอยาวทุกคน
เท่าที่จำได้ เท่าที่จำได้กุญแจมันอยู่ข้างขวา
หากุญแจ เราไม่
กุญแจมันอยู่ข้างขวา
เราไม่มีทางเลือกเลยนะที่จะ เนี่ยกุญแจเนี่ยกุญแจเนี่ย กดอะไรกด E เก็บเหรอฉันมีทางเลือกเลยที่จะ กลับลงไปข้างล่างนั่น
ไม่ไม่ไม่ได้เก็บคลิกคลิกคลิกซ้าย
คลิกซ้ายโอเคได้มาแล้วไปไหนต่อ
เออ มันกุญแจตรงไหนไม่รู้อะ
โอเคนะครับตอนนี้ก็ได้เวลาเผชิญหน้ากับผีอีกแล้ว โอ้ดูประวัตินี่สิครับมีผู้หญิงเขารอคอย พระจันทร์อยู่ใบหนึ่งนะฮะ ครับแล้วก็ผีน่าจะสระผมอยู่นะฮะ เอาเชิด ทำไมเดินไปเดินมาแบบนั้นวะ ไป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  ไป
ไปไหนเดี๋ยวเราลองดูก่อนเดี๋ยว
โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ไปทางขวานะข้างล่างมีผีอยู่นะทุกคน
อ่า
อะไรวะเนี่ยป้ายฮะเป็นรูปแล้วก็มีผู้ชายกำลังนั่งตกปลาอยู่นะฮะ ไหน อันนี้คืออะไรอ่ะเป็นโต๊ะนะครับทุกคน โต๊ะที่ดีไซน์มาแบบเรียบมากนะฮะเอ้ยแล้วก็มีสะพานข้ามน้ำ Japan Garden ฮะสวนญี่ปุ่นนะครับ น่าจะมีสมบัติอยู่ที่นี่นะฮะ โอเค โอเคเฮ้ยทำไมเสียงเพลงเงียบลงวะ เสียงเพลงดับเกิดอะไรขึ้นวะ อ๋อมากลับมาแล้ว เราไปทางไหนต่อครับ มันบอกว่ามีสมบัติอยู่แถวนี้เหรอ ไปเธอเงียบทำไมเนี่ยเธอจริงจัง gaming เหรอเนี่ยฮัลโหลไป
ฮัลโหล
เธอเงียบทำไม
ไม่ได้เงียบไม่ได้เงียบไมค์มันเบาไมค์มันเบามันแบบ
อ๋อ ทางนี้เหมือนจะไม่มีอะไรเลยนะ
ประตูข้างขวา น่าจะเป็นประตูข้างขวาบ้างหรืออะไรอะ ตรงนี้จะมีประตูตรง นี่ไงประตู
ไหนมองไฟฉายมันนะดับทำไมวะ
นี่ไงประตู
กดใช้เทียบยังไงอ่ะ
ซึ่ง คุณกุญแจอยู่ข้างล่างเว้ย กุญแจอยู่ข้างล่างกุญแจ
สวัสดีจ้าผี
กุญแจมันอยู่กับผีอ่ะกุญแจมันอยู่กับผีคือมันต้องมีใคร เออรู้ว่ากุญแจเดี๋ยวเราล่อผีเอง
ล่อผียังไงอ่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราล่อผี
เราจะเอาแล้ว เราจะเอากุญแจยังไง
อ่ากุญแจมันจะอยู่ตรงพื้นมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันน้องมันไปเอาตรงนั้นอะ กุญแจอยู่ฝั่งซ้ายใช่ตรงที่ผีวิ่งไปอะรอให้มันกลับมาเดี๋ยวเราไม่ค่อยออกไปเดี๋ยวเราล่อมาฝั่งนี้
อ๋อเอาว่ะคุณปายจะจู๊ผีให้เอ้ยเราไม่รู้ว่ากุญแจอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเดินหาเอาอยู่ฝั่งซ้ายแหละเดิน
เฮ้ยผีทำไมหันมามองนี้กดคลิกซ้ายใช่ไหมเก็บกุญแจ
ใช่ใช่ใช่ซ้ายคิดเลยคิดเลยคิดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอผีค่อยไปก่อน แม่งทำไมมาเล่าหรือจังวะ
เอามันไปแล้วไง ไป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 
ไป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 เฮ้ยทำไงอะทำไงอะ
เดินมานี่เดินมานี่เดินมานี่
เฮ้ย
เดินมามันเข้าพรมแดงไม่ได้โอ้โหอีกแล้ว
จริงเหรออ๋อ
อืม
ผีอะไรวะกลัวพรมแดงแม่งเอ้ย ฉันต้องการหาทางออกจากที่นี่ด้วยประตูนี้เอากุญแจเราเปิดไม่ได้เหรอ
มันไปแล้วมันไปแล้ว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 
ไปขวาหรือไปซ้ายเมื่อกี้ไปขวาไปซ้าย
มันไปขวาไปขวาเอ้ยอย่าเพิ่งให้มันกลับมาใหม่
โอเคโอเคโอเค แม่ง แม่งคุณปายแม่ง <laughs> นี่คุณเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ย
ไม่รู้แต่มันยากนะมันยากอยู่นะ
อ๋อไม่ยากหรอกเดี๋ยวเราไปหากุญแจให้ดีกว่าเราไม่เคยโดนผีกัด
แต่ว่ามันจะมีอีกแบบหนึ่งที่
ผีตามเราทันไหมล่ะ
มันเป็น ไม่ทัน
เฮ้ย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 ไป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 
เออมันเดินขึ้นมาไปเลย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 
คลิกซ้ายใช่ไหมเก็บของ
ใช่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 
กุญแจอยู่ทางไหนวะ
อ่าออกพอได้กุญแจแล้วก็หลบผีนะหลบผีแล้วค่อยเดินออกไปทางเดิมอ่ะทางนู่นอ่ะทางที่เรามาที่มันไปหานู่นแล้วอ่ะแต่เราล่อ
ปัจเอ้ยกุญแจอยู่ไหนวะ
ไม่รู้โอ้น่ากลัวว่ะ
กุญแจไม่เห็น มันอยู่ไหนผีตอนนี้ผีอยู่ไหนอะ
อุ้ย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  ผีอยู่กับเราผีอยู่กับเรามันเลย
โอเค
เกือบตาย
มันใช้กุญแจใช้ item ยังไงอะ
เฮ้ย อ่ากดเลขหนึ่งไงกด F เอ้ยไม่ใช่หนึ่ง
ผีมาเหรอ
เราล่อผีอยู่ตรงทางนี้อยู่แล้วก็ล่อผีตรงหน้าพรมแดงพรมแดงอยู่ มันยังไม่มาอยู่กับเราอยู่กับเรา
ไปแล้วไปแล้ว
อย่าเพิ่งมาตรงนี้คือจุดเริ่มต้นนะคือจุดเริ่มต้น
เฮ้ย อันนี้แล้วอะ แบบสับสวิตช์แล้วอะสับสวิตช์แล้วอะ เราสับสวิตช์แล้ว เราไปไหนต่อ ตอนนี้เราสับ
นี่ประตูอยู่ฝั่งนี้
ประตูอยู่ทางไหน
เดี๋ยวรอให้ผี
ผีไปทางขวาแล้วเราขึ้นไปแล้วไปอยู่ไหนอะ
เอาขึ้นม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 าไปอยู่ข้างบนมาเร็ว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 
มามามา โอ้โหไปให้เราไปแบบ แล้วตัวเองมาล่อผีตรงนี้ <laughs> อ้าวประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วเข้ามาเข้ามา
ใช่ไง
เฮ้ยฉันหาทางออกจากที่นี่ได้แล้วเอ้ยฉันต้องการหาทางออกจากประตูนี้โอเคนะครับ ไฟก็ โอเค
อ่านไม่ออก
วิ่ง
อะไรอะ
วิ่งให้เหมือนคุณเลย วิ่งให้เหมือนคุณเลยยังไงวะ ไปให้เรานำหน้าใช่ไหมได้เลย ถ้าเกิดเราเจออะไรแล้วนะเตือน ฉัน อยู่กับพวกเขา เอาไงอยู่เนี่ย ต้องไปต่อเหรอ
ไม่อยู่ข้างหน้าเมื่อกี้เห็นว่า
ฮัลโหลผี ชิตไป
อะไร
<laughs> มันไม่ฆ่าเราใช่ไหม
โอ้ยกลัว
เฮ้ย
ไม่รู้
เราว่าตรงนี้อันตรายว่ะ อันตรายว่ะ เฮ้ย
อ๋ออันนี้ไม่ใช่อย่าเดินตกก็พอ
โอเคไปเรื่อยนะครับตัวนี้ นะทุ่งโล่งกว้าง ที่ข้างล่างมองไม่เห็นอะไร เราต้องเดินไปตามทางนะฮะทุกคนทางนี้นะครับ มีบันไดสองอันให้เดินตามเอ้ยช่วยไม่อัลบัต
โอ้ยผี
ไม่
<laughs>
เสียงดังเว้ย
แม่ง <laughs> What the fuck แม่งเอ้ยได้แค่ทีเดียวอ่ะบอกเลยได้แค่ทีเดียวอ่ะรอบต่อไปไม่ตกใจแม่งละ <laughs> What the fuck
บอกแล้วมันน่ากลัวตรงที่มัน jump scare เว้ยมันไม่ได้อะไรมันไม่ได้น่ากลัวมันตกใจ
เพื่อน เจอเพื่อนแล้ว
อ๋อ อันนี้ระวัง
อะไรอ่ะ
อ่ามันจะเป็น เป็นซามูไรตัวยักษ์ยักษ์อะ
อืม เราต้องหนีไหม
อี อุ้ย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 
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราให้มันเดินออกมาฝั่งนี้ก่อนเรามาอยู่แถวนี้เรามาอยู่กัน
ไปไหนอ่ะ
นี่น่ะ ดูเห็นซามูไรหลายแขนปะ
ทำไงอ่ะ
เออเดี๋ยวมันจะเดินออกมาเว้ยเดี๋ยวมันจะเดินออกมาแล้วมันจะเดินเข้าประตูฝั่ง
อ๋อ นึกว่าตัวนี้ซะอีกนี่เป็นรูปปั้นซามูไรนะครับ ตัวนี้ก็มีรูปปั้นซามูไรนะฮะทุกคนอย่าเพิ่งเวียนหัวนะอยู่กับปลายนะเมื่อกี้แม่งตกใจชิบหายเลยไอ้บ้าเอ้ยเฮ้ยมันมาแล้วไปไหนดี
อืม ไม่รู้ เราคิดอยู่เราคิดอยู่
เฮ้ย เฮ้ยมันไม่มันเข้าไปคืนแล้ว เราต้อง
เข้าไปฝั่งไหน
มันเข้าไปข้างในนั้นอ่ะ โอเค อ๋อ shit
เราต้องเดินสวนมันปะหรือยังไง
ใช่ใช่เราต้องเดินสวนมันเดี๋ยวล่อมันออกมา โอเค บอกเลยเราได้ครั้งเดียวอะ jump scare เราได้ครั้งเดียวพอครั้งต่อไปเราไม่ตกใจละ มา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  มันมาแล้วไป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  เฮ้ยไปไปไป ไม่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 เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ชิดไปมันตามเธอไปแล้วไป เอาไงดีเนี่ย เราเข้าไปได้ไหมเราเข้าไปได้ไหม อ้าวอย่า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 ครับอย่านะฮะอย่านะครับ มาดิมาดิเอ้ยแม่งหัวสูงโอ้โหประตูเข้าไม่ได้ jump scare มา ซ้ายขวาขวาซ้ายบอกมาไปทางไหนไปทางไหนบอกมา ไป อันนี้คืออะไรอะ วิญญาณที่ต้องการเดินผ่านเส้นทางนี้ฉันคิดว่าวิญญาณต้องผ่านเส้นทางนี้แน่นอน อะไรวะเนี่ย เฮ้ยตัวซ้อนกันแล้วไปเงียบไปแล้วทุกคนแม่งไปจริงจังเกินตรงนี้ท้าก็เป็นพิธี
เราไม่ได้เงียบเราไม่ได้เงียบเน็ตเราปิง
อะไรนะ อ๋อเนี่ยเราพี่
เน็ตเราปิงเน็ตเราปิง
เราพี่ตรงนี้ฮะก็มีวิธีบูชานะครับโดยการใช้ก้อนหินนะครับหลายอัน
เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอผีเสื้อแล้ว
อะไร ผีเสื้อ ได้ผีเสื้อแล้ว
ใช่เออกระตุก
เอาผีเสื้อไปทำอะไรอะเราจะไม่โดนผี
เอาไปเปิดประตูไปเปิดประตู
อ๋อโอเคตอนนี้ฮะเราได้ผีเสื้อมาแล้วทุกคนเอาผีเสื้อไปเปิดประตูกัน
เอา